ครับก็จะมาขาย ไอ ดี เซิร์ฟแท้นะครับ เอ่อ skill เต็มทั้งหมด ห้า ตัว มี skill พิเศษ อยู่ สอง skill ตัวหลักครับ เอ่อไปดูของทั้งหมดเลยครับ
User disconnected from your channel.
ครับก็ของทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ แล้วก็ตู้ในเซิร์ฟฟาร์มประมาณ สิบ กว่าตู้ครับ ขายยกอีเมลครับ อีเมลเปล่าๆ เพิ่งยกเลิกอีเมลไปครับ จี ซี อ่ะ ดอลลาร์ สนใจ ไอ บี ครับ เดี๋ยวทิ้งข้อมูลให้ครับ